ไหนมันเป็นยังไงดูเด้ง
กลิ่นมันจะเหมือนกระเทียมอะขยี้เอา
เนี่ยกินเหรอ
เออ กลิ่นมันกระเทียมนั่นแหละ
อืมช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะแล้วก็ ผัก หญ้านะคะกำลังจะออก อันนี้จะเป็นผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยนฝรั่งเนาะเอาไปไปไปดองเด้อแต่ว่าอันนี้ออกดอกแล้วเชิงแก่แล้วแหละเนี่ย
ไม่ยังไม่แก่กำลังออกดอกยาง
แก่ไหม ถ้ามันใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
เนี่ยมาถ่ายตรงนี้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่อันจะให้ดูด้วยจ้ะผักเสี้ยน ป๊าดอย่างหลายเลยพี่น้องจ๋านี่นะ อันนี้นะคะผักเสี้ยนนะคะนี่ ผักเสี้ยนฝรั่ง เก็บไปดองเด้อค่ะนี่ ไปดองกินแซ่บๆดองรุ่นนี้นะมันจะเป็นกรอบๆเนอะมันจะไม่เหนียวนะคะ เยอะเลยค่ะ นี่แหละคนอยู่เมืองนอกก็อาศัยช่วงหน้าร้อนนี่แหละค่ะเก็บผักเก็บหญ้ากิน อืมถ้าช่วงหน้าหนาวแล้วหิมะมันลงมัน ไม่มีแล้วนะคะแต่ว่าช่วงหน้าร้อนนี่กำลังเกิด เดี๋ยวสักหน่อยก็จะไปหาเห็ดแล้วอีกสักหน่อยหนึ่ง เยอะมาก อันนี้ดอกมัน นี่แหละผักเสี้ยนแม่อันไม่เคยกินนะคะ อยากลองเหมือนกันเลย เพื่อนแม่อันแหละเขาเอาไปดองแล้วเขาว่ามันกรอบไหมอืมโอ้ยต้นนี้อัวดีแม่นี่นะ อัวอัว เอาไปดองว่ากรอบดีพะนะ ป๊าดต้นนี้แหม เอาไหมหนูจะเก็บให้ มามามาดึงเลยล่ะ อืม ป๊าด อืม เอ้ยอันนี้มันจึงเป็นแข็งแข็ง อันไหนมันเป็นว่าออกยากๆเลยไม่ต้องเอามัน ป๊าดฝั่งนี้ยังอัวเด้อฝั่งนี้น่ะ ฝั่งนี้ยังอัวเลยเนี่ย มันอัวแปลว่ามันอวบนะจ๊ะ
นี่แหละนี่ยอดดอกบัวตรงนี้
เอามีถุงมาด้วยเหรอ
เอาไม่ถุงสิ ผ่านมาทางนี้แล้วอ่ะก็เสียดายไง
เฮ้ย ป๊าด
นี่ถ่ายอย่างเงี้ยยอดดอกบัวเนี่ยเก็บ
ป๊าดอย่างอัวไหมฝั่งนี้ไหม
มันโดนแล้วสิ
อืม ปื๊ดอัวอัวอัวมากเลยค่ะ นี่เอาไปดองเด้อดองแบบผักส้มผักอะไรน่ะล่ะเนาะ
ผักเสี้ยนเป็นผักเสี้ยนบ้านเรา
อืมเออทำเหมือนผักเสี้ยนบ้านเราแหละแต่อันนี้มันเป็นผักเสี้ยนฝรั่งไง เขาว่ามันก็แซ่บคือกันน่ะล่ะอืม ป๊าดอัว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  เป็นตะเกียบอยู่อัวอัวแบบนี้ อุ้ยเนาะอุ้ยเนาะ อุ้ยต้นนี้ไหม ต้นนี้ไหม อัวอีหลี โอ้ยนางร้องแล้วนางร้องแล้วคนเล็ก
ไปไม่ต้องเอาเยอะนะ มันได้ แล้วไงมันก็เออสักหน่อย
ป๊าดแม่อืมมันอวดจริงๆแม่โอ๊ยเป็นตาอยู่เหมือดมือเลยเด้อนี่เด็ดมันดีอืมเอาได้แล้วนี่ นี่ก็ไปดองได้แล้วมื้อหนึ่งนี่โอ้ยเนาะป๊าดไปร้องแล้วคนเล็กปะเดี๋ยวจะเดินกลับบ้านแล้วร้องละฮัลโหลฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะเดี๋ยวแม่จะพาเดินกลับบ้านแล้วเดี๋ยวแม่อันพาลูกสาวเดินกลับบ้านก่อนนะคะแวะมาเก็บผักเสี้ยนฝรั่ง